สวัสดีครับผม อ่าตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมง หิวข้าวแล้วครับ อืม เสร็จจากภารกิจเฝ้าคุณพ่อนะครับ ก็ขอให้เฝ้าถึงแค่บ่ายโมงนะครับแล้วก็ให้ ญาติออกมา ห้าม อยู่ในพื้นที่นะครับ หิวข้าวจนตัวสั่นแล้ว เดี๋ยว ไปหาอะไรทาน ที่บ้านอาจารย์ฮิมุระดีกว่านะครับ ไม่ได้ไปหา กันนานเลยไม่ได้ไปเยี่ยมบ้าน นานพอสมควร เดี๋ยวไปกิน ก๋วยเตี๋ยวดีกว่าเนาะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านน้องนิวครับผม ก๋วยเตี๋ยวน้องนิวอ่าบ้าน สะคิตุน ใกล้ๆบ้านของอาจารย์ฮิมุระนะครับเจ้าของช่องลีถองจี ไปกันเลย เดี๋ยวเราไปเจอ กันที่ บ้านอาจารย์ฮิมุระเลยดีกว่าครับผม ได้ข่าวว่าวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนอยู่บ้านเดี๋ยวเราไปหาเขา แล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆร้านน้องนิวครับผมไปไปกันเลย ตอนนี้ก็มาใกล้ถึงบ้านยูทูบเบอร์ดังแล้วครับผม เอ๊ะเข้าซอยตรงไหนตัวผมลืมนะไม่ได้มานาน มันต้องมีป้ายบอกนะบ้านสัก ระระแตร่เนี่ยนี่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  บ้านสักขี้ตุ่นนี่ซอยนี้แหละ ทางเข้าบ้านยูทูบเบอร์ดังนะครับลีถองจีเนี่ยเจ้าพ่อเครื่องเสียงมือสอง เย่ไป วันนี้มาเล่นกับเขาหน่อย มาเกาะกระแสเขาหน่อยเนาะ <laughs> ช่องบองดำไม่ค่อยดังนะสู้เขาไม่ได้ มาขอเกาะกระแสหน่อยหนู อู้อะไร ร้านน้องนิวไม่ขายเนาะ แล้วจะกินอะไรเนี่ยทีนี้ โอ้ ร้านหยุดวันจันทร์ โอ้วันนี้วันพุธเตอร์ทำไมไม่ขายเนาะ อู้เสียดายเลย โอ้ หิวข้าวจนตัวสั่นแล้วกะว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านน้องนิวนะ ไม่ขายจ้อย เงือบอับองดำแล้วจะไปกินอะไรเนี่ยที่นี่ โอ้ผิดหวัง นี่แหละซอยเข้าบ้านเขาเด้อนี่จำไว้นี่ ถ้าตานี่ไปโกหกใครก็เข้ามาซอยนี้เลยเจอแน่นอน <laughs> เฮียนก็เขาอีโบตาหน่อย บ้านเขานี่ซอยแคบนิดหนึ่งนะ อู้ซอยแคบนะเดี๋ยวตะอุ้ยนี่ เดี๋ยวต้องเอารถไปจอดข้างบน อือ สงสัยทำโต๊ะส่งลูกค้าแล้วมั้งวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนหรอก ไป ไม่มีก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้มาทักทายกัน ลิงเธอไอ้ที กระดึงกระดึงกระดึงกระเตือเตือเราเนาะ กระดึงกระดึงอยู่คนเดียวเนาะ โอ้เรเก้คลังล้อลูกคุณ โอ้ ไม่กล้าเข้าไปหรอกมีเสียงเพลงด้วย ตาน้อย นอกมือตานี่ เปิดเพลงลิขสิทธิ์อีกโอ้ยับเตอ
เอาถ่านไฟตะวันเป็นแสงสายแต่คำบรรยายเรื่องของการเวลา โอชีวิต ที่เกิดมา ปรารถนาเพื่อสิ่งใด อุดมการณ์นั้นก็พอมี อุดมกินไม่พอยาใส
นอกมือ
ประชาธิปไตยมีไม่ถึงครึ่งใบจะเอาอะไรทำกิน
สวัสดีครับ โอ้
นักรบ ประชาชน
ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเพลง
ยี่ลงเพจไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดออก
อ๋อเพจบอกอ๋อ
ศิลปินวงคาราวา
เอาเพจบอลเอง
พลังหน้าทอง โอ้
มาขอฟังทุกวัน
โอ้
มาขอฟังทุกวัน
เปิดเพลงกล่อมแมวบ่
มันมานอนฟังนี่แล้ว
ไม่มีใครยิ่งใหญ่ตลอดกาลทุกคนมีตำนานให้กล่าวขานต่อไป อุ้มลูกอุ้มหลานนั้นมันได้บุญ
ลุจนาบ
กำลังจะเปลี่ยนแหลม
ถ้าอุ้มพวกนายทุนประเทศชาติวอดวาย
เราจะเปลี่ยนแหลมเหรอครับ ลองดูก่อน
มงคลอุทกขุนพินผู้ยิ่งใหญ่ตื่นเถิดสหายนั่งกินไวน์กินทำไม นักรบ ประชาชน
ลุจนาบ
คน ของแผ่นดิน
โอ้สบายเลยเนี่ย
ขอคารวะศิลปินวงคาราวาน
จบนอนอยู่นั่นแหละ
เออ มางานเดียวได้สองงาน ขอบคุณปะ
คุยกันก่อนไหม
โอ้ไม่ต้องเปิดหรอก
อ๋ออันนี้คนดูกี่คน
ฮะ
คนดูกี่คนในเพจ
ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ถ่ายคลิป
ไม่ไม่นี่ในเพจนะ
ในเพจเหรอ ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์
อ๋ออันนี้ถ่ายลงเพจ
ถ่ายถ่ายลง YouTube
อ๋อ
ทำอะไรอยู่อาจารย์วันนี้
นี่นี่ทำโต๊ะครับอาจารย์
ออเดอร์เยอะไหมทุกวันนี้ หรือว่าตามจำนวนที่เราตั้งไว้
ก็ทุกวันนี้ผมจะรับน้อยนะ
แต่
เพราะว่า ครึ่งวันเราก็
ไปถ่ายคลิป
ไปถ่ายคลิปกันด้วย
อืมเนาะ
ก็วันละสี่ตัวไม่เกินวันละห้าตัวครับผม
สี่ห้าตัวต่อวัน
ใช่เนี่ยวันนี้ก็แค่นี้เองครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็สี่ตัวแล้ว
อ๋อ โอเควันนี้ได้ออกไปถ่ายคลิปไหม
ว่ามีหนังอยู่แถวแถว สี่แยกกระสังอยู่ครับแต่เช็ดหาเจ้าของแล้วแกบอกว่ารอ น่าจะเคลียร์น่าจะมีปัญหาเหมือนกันรอลุ้นดูก่อนครับเยอะเลยเนี่ยวันนี้ก็เห็นว่าที่สุรินทร์ก็
โอ้ ที่ สีขอจัดไม่ได้พื้นที่สีแดง
จัดไม่ได้ครับผม
สงสารตานุจน
<laughs> ก็ถ้าไม่ได้งานหนัง ก็เครื่องเสียง
เออ
ไอ้ร้านเครื่องเสียง
เนาะ
ครับร้านไหน
แต่ว่าไปไปแล้วเมื่อวานเมื่อวานก่อน
ไปร้านที่ทศพล ครับผม
วิวดีนะทุกวันนี้
โอ้ย ให้
ระเบิดระเบิดเจ้าของร้านหมดเลยเนาะ
โอ้ยแกขายดีนะ
ขายดีจริงๆร้านทศพลทุกวัน
เนี่ยแหลมนี่แกสนับสนุนมานะเนี่ย
อ่ะอันนี้แกให้มาบ่
แก ซื้อแกมาครับ
ซื้อแกมาได้ราคาพิเศษ
ใช่แกให้ เจ็ดห้าศูนย์ถ้าปกตินะเฉพาะตูดน่ะ
อ่ะ
พันสอง
อันนี้ได้มาคือไหม
แกให้คู่นี้พันเดียว
ให้คู่นี้พันเดียว
เออ
ไอ้เหี้ย
ดูแกแก
สปอร์ตมากเลยนะอาจารย์ทศพลเนี่ย
โอ้สุดยอดครับผม
ร้านใหม่เนาะร้านใหม่ร้านร้านใหม่อำเภอกระสัง
ร้านใหม่ แกขายก็ราคาแกก็ได้นะครับแกเอากำไรน้อยครับผม
อืม
ตอนนี้เห็นแกเปิดช่องอยู่เพราะว่า อยากให้แกเปิดเพราะว่าเราไม่ค่อยที่จะมีเวลาไปอัปเดตให้ก็เลยว่า
อืม
ก็
ให้แกอัปเดตของของแกด้วยแล้วถ้าเรามีเวลาเราก็ไปอัปเดต
ใช่ครับแล้วก็ ครับผมจะไม่ซีเรียสเลยว่า
ไปไประเบิดยอดขายให้แกอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราทำกันอยู่แล้วไปหวงช่องกันไม่ใช่
อืม เออ
คือทำเลยพวกผมไม่ได้เคยที่จะอะไรสนับสนุนกันครับผม
ครับ เนาะ อันนี้ก็เป็นดอกชุดเก่าหมดเลยบ่
อัน ครับ ว่าจะอยากได้ดอกใหม่อยู่เพราะว่าตัวนี้มันรู้สึกว่ามัน มันยังไงไม่รู้อาจารย์มันพอก
มัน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 เบื่อแล้วมั้ง หูหูมันชินหมดแล้วมั้ง อู้นาทองสองสองแท่น
ๆไม่ ไม่ได้ขยับเลยว่าจะขึ้นสีก็สถานการณ์ด้วยมนุษย์เมียด้วยครับผม
เจ๋วเลย
งานหยับเลยเชียว
อู้เปิดเพลงให้แมวฟังนะ
โอ้ดิสดับสองไงกินนม
เอาเอาเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์หน่อยสิ
อ่ะ
ฟ้าด้วยนะครับผม
ขอบคุณเสียบิ้งด้วยนะคะ เสียชีพอยู่ตรงไหนคะเอาไปนอนแล้วนี่เสียชีพเสียชีพหนีไปนอนแล้วใช่ไหม
อ่า อย่าเข้าใจผิดนะครับงานนี้งานมงคลสมรสนะครับผมนะฮะ
โอ้
พิเศษเพลงนี้ไปได้
คุณขอมาเราไม่ขัดใจนะคะ
เออ เอาแก้ว
สงสัยสงสัยอยากบวชลูกชายคนเล็ก
แก้วตาอยู่ตรงไหน
โอ้โหลูกชายคนเล็กยังไม่ได้บวช
แก้วตาขอลาไปก่อน ใจ ไม่ร้อน คงรอ
ปิดแล้วมั้ง
พอแล้ว
ปิดแล้วมั้ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
น้องรอสัก
วู้ สันไทยไปหมดแล้วอาจารย์แบบนี้นะ เจ๋วเลยชุดนี้ยังเจ๋วเหมือนเดิมเลยอาจารย์เนาะ
ไว้ฟังอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้
โอ้
ไว้
ได้ออกงานบ้างไหมช่วงนี้
ไม่มีเลยจ้ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับงานบวชงานอะไรไม่เห็นมีเข้ามาเลย
โอ้ช่วงนี้มันหมดวันวันเลิกเลิกงามยามดีแล้วมั้ง แต่ถ้าต้นเดือนต้นเดือนมีนาไม่ได้กับเขาเลยบอก
ผมได้นู่นครับตอนปีใหม่สามงานแค่นั้นเองแล้วก็
แล้วก็จอดยาวเลยบอก
ใช่ครับ แต่ทุกวันนี้ก็ต้องไม่ต้องไปอะไรมากมายแล้วเพราะว่าเราก็ไหนจะงานถ่ายคลิปทำโต๊ะด้วยครับ
ส่วนมาก เออ เนาะไม่ต้องไปซีเรียสเรามีไว้บรรเลงไว้ฟังเองเดี๋ยวเนาะ
ไว้ฟังเองดีกว่านี่ไงไว้เปิดให้แมวฟังทุกวันนี้
เปิดให้แมวฟังนี่ <laughs> เขามานอนตรงนี้ทุกวันจริงๆนะ
ครับก็
มานอนฟังนะ
เปิดก็เดินมาฟัง
โอ
ก็ไม่หนี้ไปไหนแต่เราไม่ได้เปิดแรงไงฟังสบาย
เออ เจ๋วเลย ว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านน้องนิวปิด ไม่ขาย
ๆเอ้า ผ่านเมื่อกี้นะ
ผ่านมาเมื่อกี้ไม่ขาย
เอาเมื่อเช้ามันเปิดดิ
ขายหมดแล้วปิดแล้วเนอะ
โอ้ยเสียดายไม่ได้พาพี่น้องไป้
โอ้เสียดายโอ
ดูน้องเลยว่าโตเป็นสาวขนาดไหนแล้ว
ไอเราอุตส่าห์หิวจนตัวสั่นนะกะว่าอุ้ยมากินก๋วยเตี๋ยวร้านน้องนิวไม่ได้มาตั้งนานนะอาจารย์นะไม่ได้มากินนานแล้วนะ
โน โอ้เธออย่างจะนาแสดงบ้านโอยโมบาย
โอ้ เดี๋ยวต้องกลับบ้านตัวเปล่าแล้วอาจารย์ <laughs> อาจารย์ก็ต้องทำโต๊ะต่อไปแล้วกัน
โน
เออ
หนังก็ดูอะว่าจะพากันไปถ่ายตอนเย็นนี่
หนัง เออจริงเนี่ยหนังก็ไม่ confirm ไม่ได้สงสัยมีปัญหานี่เนี่ยขออนุญาตไม่ได้นะ
ครับเยอะเลยช่วงนี้พี่น้องหนังบนกันเต็มเลยครับเจ้าภาพอยากจัดแต่ว่า
อืม
บอกไม่ได้กันเลย
อืม
อย่างยับเลย
ทำใจ อันนี้หุ้มหมดเลยไหมอาจารย์
พุ่มสองครับดิบสอง
ราคาราคาอัพขึ้น
อุราคาก็สงสารลูกค้าว่าจะไม่อัพก็เราก็เราก็แบกอยู่ไม่ได้ครับ
ก็อยู่ไม่ได้ อืมก็ทุกอย่างมันขึ้นหมด
จากที่เมื่อก่อนเนี่ยตัวละหกร้อยห้าสิบเนี่ยตอนนี้ ไป จนจะตัวละ ขึ้นมาเกือบร้อยครับอาจารย์
ขึ้นขึ้นมาร้อยกว่าบาทเกือบร้อย
จนแบบ เกือบร้อยหนึ่งครับผมขยับมาอีกห้าสิบบาทเลยอ่ะ
อืม อืม
บางตัวถ้าตัวใหญ่ขยับร้อยเลยครับ
อืมเนาะเพราะอุปกรณ์พวกนี้มันขึ้นเนาะ
ขึ้นตัวนี้ครับนี่เนี่ยจะหนักกับตัวนี้
ยัง ใช่
ทำมาหกปี ไม่ขึ้นเลย
อืม
มาขึ้นช่วงเมื่อกี้ช่วงพฤศจิกานี่มาถึงนี่นะ
อืม
ขึ้นมาห้าสิบบาท
โอ้โห
บางคนเฮ้ยแค่ห้าสิบบาทดีอาจารย์ห้าสิบบาทต่อเส้น
หา
แล้วใช้กี่เส้นล่ะ นั่นแหละครับผม
อย่าอย่าอย่าไปว่าขึ้นแค่ห้าสิบบาทนะทุกอย่างมันเป็นค่าใช้จ่ายหมดนะครับ
นั่นแหละครับผม
ก็เห็นใจกันครับผม มันไม่ขึ้นเราก็อยู่ไม่รอดเนาะ ต้นทุนอ่ะเออ
สงสารนะก็เราไม่ได้อยากขึ้นหรอกครับอาจารย์แต่ขายไปแล้วเราไม่ได้อะไรเลยก็
อืม
อยู่ไม่ได้กันแต่ก็คือที่เราขายก็ ผมจะไม่ได้สต็อกไงครับ
อืม
ก็เอาที่ลูกค้าสบายใจถ้าแพงก็ drop ไว้ก่อนก็ได้ครับแต่ถ้าว่า
อืม
ไวก็ทักมา
เนาะ
ครับผม
ไม่ว่ากันอยู่แล้ว
ก็สงสารไม่ได้อยากขึ้นหรอกก็คือไม่ใช่ว่าเฮ้ยขายแล้วขึ้นเอาผมกำไรร้อยสองร้อยอยู่ได้แล้วครับขอให้ได้ทำงานทุกวันครับผม
อืมใช่
แต่เคยเลิงอย่างจะได้โอ้ยับนอบองปูนยังจะนับเลยเรื่องเสลงแล้วเต้าน้ำรุยอะไรกันแต่เนอะแจ้
<laughs> ตึงนะ ไม่มีอะไรหรอกวันนี้ว่าจะพากันมากินก๋วยเตี๋ยวจริงๆนะ
เนาะ
เพราะผมก็ออกจากโรงพยาบาลเฝ้าพ่อมาครึ่งวันก็หิวก๋วยเตี๋ยวก็เลยคิดถึงก๋วยเตี๋ยวน้องนิวจะจะมาชวนอาจารย์ไปกินแต่ว่าร้านก็ปิด
อืม บาท ว่าจะพา เอ๊ะเมื่อเช้าผมก็เห็นนะว่ามันเปิดอยู่น้องน่ะ
อ่ะ สงสัยมีธุระมั้งเห็น
เนาะ ขายดี
เก็บของหมดอ่ะ
ขายดีเก็บแล้ว
เอ้าไม่กวนอาจารย์แล้วอาจารย์ทำโต๊ะไป
นี่ บาทบาทบาท
เดี๋ยวผมก็กลับบ้านแล้วแหละ <laughs> ฟาวฟาวฟาว
<laughs> เออหนังก็เสียดายว่าตอนเย็นจะได้ไปด้วยกันสักหน่อย
เนาะ
อดอีกแล้ว
ก็กะว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยวน้องนิวเสร็จก็นั่งคุยกันแล้วก็อาจารย์ก็ทำงานไปเร็วปุแล้วค่อยไปถ่ายหนังด้วยกัน
ครับ อืมก็คือใครใครไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปเจอ
ก็ฟาวอีก เออก็ฟาวอีกเช่นเคย
เฮ้ยแต่ยังมีหวังอยู่
เอาจริงบ่
แกแกบอกว่าแกกำลังเคลียร์อยู่
เอาถ้างั้นเดี๋ยวผมโตเตโตเตหาอะไรกินก่อน
นั่นเลยครับผม
อ่ะโอเคอาจารย์ลาไปก่อนสวัสดีครับผมอ่ะ
ครับครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับผม
วันนี้แวะมาเล่นด้วยนะครับไม่ได้มานานนะฮะก็ยังทำโต๊ะ
พูด พูดดังไม่ค่อยได้เดี๋ยวตื่น
<laughs> เอากลับแล้วอาจารย์
ครับผมครับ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 
บ๊ายบายครับผม